สนับสนุนโดย ใหม่ บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น ไม่มีซิงเกิลใหม่ๆ ออกมาให้คอหมอลำได้ฟังกันสักทีสำหรับหมอลำสาวเสียงดีส้มพฤกษา ว่าแล้วเราไปอัปเดตจากปากสาวส้มกันดีกว่าค่ะ
ผลงานก็มี cover ไว้บ้าง เอ่อ เยอะ เยอะอยู่ค่ะ รอ รอแค่ปล่อยเฉยๆค่ะ ส่วนผลงานด้านซิงเกิลน่าจะรอ รอไปก่อนค่ะ เบื้องต้นเซ็นสัญญาต่อกับทางบริษัท ซี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่แล้วค่ะ อ่า รอบนี้ต่อเป็นระยะเวลา ห้า ปีค่ะ หมอลำจ๋าเลยน่าจะ น่าจะมีในโปรเจกต์อยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการแจ้งหรือน่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์มากกว่านะคะ เพราะว่า เอ่อ หนูอยู่กรุ๊ปครูค่ะ แล้วก็แบบท่านก็จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลอดนะคะ
อืม
ทำงานแบบรวดเร็วมากๆเลยค่ะ สำหรับการทำงานในด้านเพลงนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเราอยากใส่เสียงหรือว่าอัดเพลงนี้ เราก็สามารถที่จะใส่เสียงที่ห้องอัดที่อยู่ใกล้เคียงเรา แล้วก็ส่งไฟล์ไปให้ทาง อ่า บริษัทได้มิกอยู่ทางนั้นเลยค่ะ มันรวดเร็ว
อืมอ่ามีการแบบว่ารับงานอะไรยังไงคะรับเป็นวงเป็นคณะหมอลำหรือว่ารับเดี่ยวหรือยังไงคะ
รับ รับเชิญก็รับค่ะ แล้วก็รับเป็นวงก็รับ จะเป็นลำซิ่ง แล้วก็ลำกลอนค่ะ แล้วก็เป็นรูปแบบรับเชิญแบบนักร้องค่ะ ก็มีแฟนนี่แหละค่ะ เล่น backup ให้ ส่วนมากจะรับงานแค่วันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับการมาสอน
อืม
สมมติว่าถ้าเรารับวันปกติ เช่นรับวันจันทร์วันอังคารเราต้องตื่นมาสอนแล้วทีนี้มันไม่เต็มที่ค่ะ เราก็ต้องแบบรับวันศุกร์เพื่อที่จะให้ได้พักผ่อนในวันเสาร์ แล้วก็รับวันเสาร์พักผ่อนวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรับแค่สัปดาห์ละสองงานค่ะ แต่ แต่ถ้าที่มันใกล้มากๆ ก็จะรับในวันปกติค่ะ แต่ก็ไม่รับเต็มวงค่ะ รับแค่หนึ่งชั่วโมงค่ะ เอ่อ เอฟ ซี ก็มีหายไปช่วงหนึ่งนะคะ แต่พอมาเปิดตัวก็เริ่มกลับมาแล้ว <laughs> เพราะว่าหนูก็ห่างหายไปนานมากนะคะ เพราะว่า
อืม
เอ่อ ทำงานสองอย่าง เป็นข้าราชการด้วย แล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะคะ ส่วนคนส่วนมากก็จะคิดว่าหนูอ่ะเลิกร้องเพลงไปแล้วค่ะ สำหรับแฟนๆนะคะ ที่คิดว่าหนูวางไมค์ไปแล้ว ยังไม่วางนะคะ ถึงจะเป็นข้าราชการ แต่ก็ยัง อ่า มีใจรักด้านเสียงเพลงนะคะ แต่ก็จะพยายามที่จะ อ่า แบ่งหน้าที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านงานราชก็ไม่ให้ขาดงานหลวงก็จะไม่ให้บกพร่องนะคะ จะพยายามทำให้เต็มที่ทั้งสองงานเลยค่ะ ก็สามารถติดตามผลงานของน้องส้มนะคะ ผ่านทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ นะคะ แล้วก็ส้มพฤกษา Official นะคะ ทางช่อง YouTube แล้วก็จะมี TikTok ส้มพฤกษานะคะ แล้วก็แฟนเพจส้มพฤกษาแกรมมี่โกลด์ค่ะ
เรียกว่าจัดเวลาทำงานได้อย่างลงตัวเอาเป็นว่าใครที่เป็น เอฟ ซี ของสาวเสียงดีคนนี้ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามผลงานของสาวส้มทุกๆช่องทางเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย